สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ
ครับ
Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง Talk Show นะครับ แขกรับเชิญมี สอง ท่าน แต่ว่าท่านหนึ่งนะครับเป็นคนโปรดของคุณ
ของผมครับ
อ๊อกีรติเลยนะครับ คือคุณวุ้นเส้นวิริธิภา
คุณ ใช่ครับ
ครับ
โอ้สวยมากสวยจริงๆ
นะ แล้วดูแลตัวเองดี
แล้วเก่งด้วยดูแลตัวเองดีมากเลยอะ
ใช่ไหมเจ๋งมากๆ
เจ๋งมากครับ
แต่อีกท่านหนึ่งเป็นคนซึ่งจริง ๆ แล้วดิกอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเซวา คือคุณปุ๊ก คุณปุ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมนะฮะ
ฮะ
คุณปุ๊กเบญจกิติเป็นเจ้าของร่วมกันนะฮะแต่ว่าการจะมาทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ย
เบญจกิติ
การจะมาเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยวุ้นเส้นเขาคิดอะไร ทำไมเขาถึงเลือกปุ๊ก แล้วทำไมจริง ๆ ต้องเป็นคนนี้ โอ้โหเขาคิดเยอะมาก
อืม
แล้วมันมาเป็นแล้วมันดีแค่ไหนอย่างไร แล้วมันประสบความสำเร็จได้อย่างไรกับคำว่าหุ้นส่วน
อืม
มันต้องช่วยอะไรกันบ้าง ช่วยกันทั้งด้านการค้าขายไหมช่วยกันทั้งทางด้านจิตใจไหม
ครับ
ครับ
มันเยอะแยะมาก ๆ วันนี้ท่านจะได้พบกับเบื้องหลังความสำเร็จของเธอทั้งคู่
อืม
ส่วนในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูผู้หญิงคนหนึ่งครับ เก่งมากเลยเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะ
อืม
แต่ว่ายังคงทำงานอยู่ครอบครัวน่ารักมาก แล้วเขาก็ขายของคุณหนูเล็กก่อนบ่าย
หนูเล็กก่อนป่ะ
หนูเล็กนะกากากา
ใช่ครับ หนูเล็กละกะกะ
<laughs> นั่นแหละหนูเล็กวันนี้ฮะเขาทำอะไรน่าสนใจยังไง และบอกแล้วคนเราอยู่กับสิ่งเดียวอย่างเดียว เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้อาจลำบาก ผมบอกได้เลยว่าจริง ๆ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสร้างเราให้เป็นเรานะครับ นั้นลองดูว่ามันมีประโยชน์กับท่านไหม อย่าพลาด ถ้าท่านพลาด พรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่
ไม่รู้เรื่อง
วันนี้น้องนั่งอยู่กับสาวสวยนะคะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ที่คนหลงรักกันทั่วประเทศเลยค่ะ เจ้าของมาดามฟินน้องทรายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงน้องทรายเข้าสู่ปีที่ เจ็ด แล้วไม่มีใครในประเทศไม่รู้จักมาดามฟินนะ
ใช่ค่ะพี่ ช่วงนี้ก็ขายดีขึ้นค่ะ พอ work from home ปุ๊บ กิจกรรม activity อยู่ที่บ้าน เซตที่ทรายเอามาเลยต้องบอกว่ารวมขั้นตอนตั้งแต่การอาบน้ำ
อืม
การบำรุงผิว แล้วก็การฉีดน้ำหอมเลย รวมทุกอย่างของมาดามฟินเลย ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นิดนึง เป็นโลชั่นดอกไม้ คนทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเยอะขึ้น ทีเนี้ยพอโดนแดดบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ ผิวก็เสีย ตัวนี้เนี่ยเป็นโลชั่นน้ำหอม ซึ่งผสมหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศส กันแดดได้ด้วย แล้วก็บำรุงผิวได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้หญิงอย่างเรานี่คือ
โอ้ ขออนุญาตลอง
จบครบในหลอดเดียวเลย แล้วก็ฉีดน้ำหอมตาม คือทำให้กลิ่นติดทนนานมากยิ่งขึ้นถึง สอง เท่าด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ ใส่เลือก สอง กลิ่นน้ำหอมมานะคะ Fin in Love และ Fin in Black ซึ่งถือว่าเป็นคู่พระคู่นางของมาดามฟินเลยนะคะ สอง ขวดนี้เนี่ยราคาเกือบ สามพัน บาท แต่วันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อได้เพียงในราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังไม่พอนะคะ มีแถมโลชั่นดอกไม้ให้อีก ห้า หลอด ห้า สี ห้า กลิ่นนะคะ และครีมอาบน้ำของมาดามฟินอีก สาม กลิ่นด้วยกันนะคะ รวมเป็นทั้งหมดซื้อ สอง แถมถึง แปดสิบ ชิ้น มูลค่าทั้งหมดเกือบ เจ็ดพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ add ไลน์ไปเลยนะคะที่ แอดฟินหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะ เดี๋ยวไซขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้น้ำหอมไปทั้งหมดนะคะ สอง ขวดนะคะ มูลค่าเกือบ สามพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโลชั่นดอกไม้ให้ไปเลย ห้า หลอด ห้า สี ห้า กลิ่นนะคะ และครีมอาบน้ำจากมาดามฟินนะคะ อีก สาม หลอด ซื้อ สอง แถมอีก แปดสิบ ชิ้นนะคะ เกือบ เจ็ดพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะ
อยู่ที่บ้านก็สวยได้ค่ะ ซื้อ สอง ได้ สิบ ชิ้น โทรด่วนตอนนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ในวันนี้เป็นตัวอย่างของการทำงานที่ประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จในการทำงานนั้นได้เกิดจากอะไรบ้าง factor มันมีมากมายหลายหลากเลยจริง ๆ แต่สมมุติว่าท่านเป็นใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเกิดอยากจะทำงานสักงานหนึ่ง แล้วท่านไม่มีความรู้ในงานนี้เลย แต่มันอยากอะ มันมั่นใจว่ามันจะทำงานนี้ได้และชอบงานนี้ เช่นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม เพราะท่านเป็นคนที่สวยอยู่แล้ว ท่านเป็นดาราเป็นเซเลบริตี้ท่านมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ท่านอยากจะทำมากเลย แต่ไม่รู้จักเลย ท่านจะทำยังไง วิธีการอันชาญฉลาดคือท่านต้องไปหาผู้รู้ไง ท่านต้องไปหาผู้ที่เขารู้และเขาอยู่ใน business นี้และไว้ใจได้เชื่อใจได้ และร่วมมือกันกับเขา แต่ในขณะที่ท่านคิดอย่างนั้นว่าท่านกำลังจะไปหาผู้รู้คนนั้นน่ะ ผู้รู้คนนั้นน่ะเขาอยากหุ้นกับท่านไหม เขามองท่านยังไง แล้วเขาเห็นคนในวงการนี้หรือคนที่จะทำงานอย่างนี้ร่วมกันกับเขามาเป็นหุ้นส่วน มันไม่ใช่แค่หุ้นส่วนธุรกิจนะครับ เวลาที่ต่างคนต่างต้องลงเงินและลงชีวิตทั้งหมดไป มันไม่ใช่แค่ธุรกิจ มันกลายเป็นหุ้นส่วนชีวิตไปด้วย เพราะงานมันเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆ ในยุคนี้ ในยุคนี้ใครไม่สู้ไม่ทำจริงอย่าฝัน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ผู้หญิงคนแรกที่ผมพูดที่เป็นเซเลบริตี้เป็นดารา ชื่อคุณวุ้นเส้น วุ้นเส้นเรานี่แหละครับ วิริฒิพานี่แหละครับ อยากจะทำมากๆ เธอ search หาข้อมูลหาว่าใครคนไหนยังไง เธอพบผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อคุณปุ๊ก คุณปุ๊กนี่จริง ๆ ชื่อว่า เบญจกิติ คนนี้เก่งในเรื่องนี้อย่างนี้อย่างนี้น่าจะทำงานด้วย สองคนมาเจอกันได้ยังไงทำยังไงแล้วมันผ่านอะไรมาบ้าง มันอาจจะเป็นบทหนึ่งที่เราที่เป็นคนดูเอาไปใช้ประโยชน์กับชีวิตได้ว่าจะทำอะไรปรึกษาผู้รู้และก็เดียวกันเหมือนกัน ผู้รู้เหมือนกัน ถึงใครเข้ามาขอเราจะเอาเขามาร่วมงานด้วยหรือเปล่า วันนี้ทั้งคู่มาออกรายการผม ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวุ้นเส้น วิริฒิพาภักดีประสงค์และคุณปุ๊กเบญจกิติ เมฆแสนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งคู่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วุ้นสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะต่อย
สบายดีค่ะ ปุ๊กเชิญนั่งเลยค่ะปุ๊กไม่เคยเจออาไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ
อาใจดี
<laughs> ใจดีมาก
อาใจ อาใจดีอาใจดีจริงๆค่ะ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
ดีใจมากที่มาร่วมรายการ
ค่ะ
และขอบคุณจริงๆ เพราะจริงๆนี่บอกท่านผู้ชมก่อน กว่าจะมาออกได้นี่ลำบากมาก เพราะเธอไม่ไม่อยากออกรายการ
ไม่ค่อยออกเลย
ไม่ออก
ไม่ยอมออก <laughs> ใช่
อยากจะทำแต่งาน อยากจะทำแต่งานจริงๆเลย พอพูดถึงเมื่อกี้ที่อากล่าวเกริ่นไว้ถูกไหม
ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องใช่
เหรอ วุ้นวุ้นเอาเราเรากลับไปอดีตนิดนึงนะ
ค่ะ
ปุ๊กเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาเฉยๆเขาก็ทำงานเขาเขาเป็นนักธุรกิจอยู่
ค่ะ อืม
วุ้นไปรู้จักเขาได้ไงไหมรู้จักชื่อเสียงก่อนนะไม่รู้จักตัวก่อนว่าทำไมคนนี้จะดี
ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยวุ้นเป็นวุ้นทำงานร่วมกับปุ๊กมาก่อน
ค่ะ ครับ
วุ้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเขาทำธุรกิจมาก่อนเหมือนกัน
อ๋อ อ่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะวุ้นก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาประมาณปีสองปีอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำงานราบรื่นแล้วรู้สึกเขาเขาเด็กกว่าวุ้นนะคะ
ครับ อืม
เขาเด็กกว่าวุ้นหลายปี
อืม
แต่รู้สึกผู้หญิงคนนี้เก่งจังเลยอ่ะทำไมเหมือนแบบยังเด็กอยู่อ่ะตอนนั้นน่าจะอายุแบบไม่ถึงยี่สิบกว่าๆเองมั้งคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็สามารถทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาได้แบบโด่งดังแล้วก็สามารถใช้พรีเซนเตอร์ได้เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเราก็ดูดูไว้แต่เราก็น่ะสมัยก่อนเราดาราเรายังไม่ได้คิดถึงว่าเราจะเป็นนักธุรกิจเราจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงไม่คิดเราก็เป็นดารามีคนจ้างไปเรื่อยๆชื่นชอบใช่เหมือนแบบเออรู้สึกว่าน้องเขาขยันตั้งใจแล้วในอายุเท่านี้ตอนเราอายุเท่าเขาก็คือเราก็คงแบบไม่ไม่ไม่ทำงานหนักขนาดนี้เพราะว่าเราอยู่ในวงการใช่ไหมโอเคเราเป็นดาราเราทำงานหนักแหละแต่คนละแบบแต่อันนี้เขาใน
ไม่คิดเลย เพียงแต่ว่าแค่ชื่นชอบคนคนหนึ่งที่เราไปทำงานให้เขาอืมอืม อืม อืม
part ธุรกิจเนี่ยเขาดูจริงจังมาก
เป๊ะหยุดไว้ตรงนั้น
ชอบมาก ค่ะ
ตอนนั้นคุณทำงานทำไมคุณเลือกเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เพราะว่าตอนนั้นใช่ไหมคะตอนนั้นคือในในในอ่าในดารานะที่เราเลือกอะค่ะก็คือพี่วุ้นเนี่ยก็คือเป็น list list ของเราเลยที่เราอะอยากได้เขามาก
อยากได้เขามาก
ใช่อยากได้เขามาก
เพราะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบคือตอนนั้นอะคือเขาเป็นคือเราดูชื่อเสียงไลฟ์สไตล์คือทุกอย่างคือเราคัดมาหลายคนแล้วเราเลือกเขาถึงขนาดแบบไปตามไปตามพี่วุ้นที่ที่ขอที่ที่ที่คอนโดเนาะ
เออ
ก็ไปไปเฝ้าเลย
ไปหาที่โรงแรม
ไปเฝ้าเลย
ไปเฝ้าเลยอะไปเฝ้า
คอนโดใช่
คือกลัวเขาไม่ทำ
เลยอะ ใช่กลัวเขาไม่
ไปหาเองเลยไปเฝ้าเลย
ใช่ให้ให้น้องอะค่ะที่รู้จักพี่วุ้นเนี่ยก็แบบ
เหรอ อืม
เออให้โทรไปคุยแบบว่าพี่วุ้นเดี๋ยวจะไปหานะอะไรเงี้ยแล้วก็คุยแล้วก็แบบกลัวเขาว่าไม่เซ็นกับเรามากถึงขนาดนั้นเลย
อืม กลัวว่าไม่เสร็จแต่ได้พอเสร็จแล้วเคยคิดบ้างไหมว่าดาราซึ่งเขาโด่งดังขนาดนั้นแล้วก็เป๊ะสำหรับงานของเราขนาดนั้นกลัวไหมเขาจะเรื่องมากวุ่นวายหรือพูดไม่รู้เรื่อง
กลัวค่ะ กลัวเพราะว่าปุ๊กพูดตรงๆค่ะปุ๊กทำงานกับกับอย่างเงี้ยคือใช่แล้วแบบก็จะมีแบบเอ่อมีปัญหานิดนึงแต่ว่ากับพี่วุ้นน่ะตั้งแต่เราร่วมงานกันมาคือจะบอกว่าไม่มีปัญหาก็ไม่ได้แต่ว่าคือพูดเลยว่าแบบ
เออ เซเลบริตี้มาเยอะแล้ว
สบายใจที่สุด สบายใจสบายใจมากเวลาทำงานกับพี่วุ้นจนจนทำให้เราแบบมาทำธุรกิจด้วยกันคือแบบเหมือนแบบ ทำงานอะ คือเราไม่เคยทะเลาะกันเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสบายใจอะแล้วมันจะถ้าความสบายใจค่ะมันจะอยู่รอดทุกอย่างเลย
นั่นคุณสบายใจ
ใช่
เขาสบายใจที่เห็นว่าคุณเป็นนักธุรกิจที่ว่ายังเด็กและทำงานได้ดี
ค่ะ
เอานิสัยป่ะเอานิสัยมันจะรู้จักกันว่าคนเราเพราะตอนแรกอย่างที่วุ้นบอกวุ้นไม่ได้คิดเลย
อ่าได้ได้ ใช่
นิสัยเขาเป็นคนยังไงในสายตาวุ้นพอมารู้จักกันพอคบหากัน
เป็นคนตรงมาก <chuckles> เป็นคนพูดตรงมากใช่
ตรงเลย
คือตอนแรกอะปกติอะคนที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่เราเป็นดาราเป็นเซเลบริตี้อะไรแบบเนี้ยบางคนเขาก็จะแบบมีมีคำพูดที่แบบว่าเหมือนอาจจะอธิบายแต่ว่าเราเราก็ต้องเราอะเป็นคนตรงแต่คนอะชอบดูไม่ออกเขาก็จะอธิบายเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเอาเอาสั้นๆง่ายๆเลยคนเนี้ยเป็นคนตอบโจทย์เรามากเวลาที่เราอยากรู้อะไรเป๊ะๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดตรงๆเลย
แต่ใน แต่ในวงการเราเราพูดตรงมากมะไม่ได้จริงๆนะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้มากแต่ว่าก็คือจริงใจนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้คำพูดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเขาเหมือนแบบเหมือนน้องสาวเราอะเหมือนคุยกันแล้วมันสนิทใจมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหเป็นคนที่เราไม่กล้าพูดเกิดเราออกไอเดียอะไรถ้าเราจะทำงานด้วยกันนะคะ
ไม่ได้เออไม่ได้ อ่า ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่า
เราต้องออกไอเดียเราต้องคิดในแบบที่มันมาจากสมองเราอะแล้วถ้าเกิดมันแบบไม่ตรงกันหรือว่าบางทีขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยมันไปต่อไม่ได้
เขาเป็นคนตรงมากในสายตาเราเขาเป็นคนยังไงในสายตาเรา
ใช่
พี่วุ้นเป็นคนพูดตรงๆนะคะไม่ได้อวยคือพี่วุ้นเป็นคนน่ารักเป็นคนประนีประนอมเป็นคนเข้าใจคนอื่นรู้สึก
อืม อืม อุ้ยตายไม่เหมือนเธอเลย
<laughs> ใช่ค่ะไม่ไม่เหมือนเลยเพราะว่า
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลย
ใช่เป็นเหมือนแบบปรับจูนกันแล้วมันโอเคมาก
ปณีประนอม
ใช่เขาเป็นคนประนีประนอมเขารู้เป็นเป็นคนประนีประนอมเป็นคนใจเย็น
พูดเพราะไหม
พูดเพราะมาก
พูดเพราะมากเคยโกรธไหม
พูดเพราะ ไม่นะไม่เคยเห็นพี่วุ้นโกรธเลย
นี่ เชื่อไหมเขาพูดถึงเธอ
<chuckles>
เขาบอกว่าเธอไม่เคยโกรธเลยทั้งทั้งที่บางทีบางคนมาทำให้หน้าเธอจะต้องโกรธแล้วเขาโกรธแทน
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้
ใช่ค่ะ
เขาจะโกรธ
วจะจะใส่
ใช่
แล้วเขาบอกว่าไม่ต้อง
ก็ช่างเถอะไม่เป็นไร
<chuckles>
เออ
ปุ๊กปล่อยไป
เออ
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นแบบลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออใจเย็นใจเย็นเราอยู่มานานแล้วเรารู้ไงว่าใครเข้ามายังไงแล้วเราควรจะรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ลักษณะ เขาลุย เออเออ นั่นคือนิสัยใจคอแต่ที่พอเธอคิดจะทำงานมันมาได้ยังไงและทำไมเป็นเขา
ใช่ คือตอนแรกเลยเนี่ยที่เราทำงานด้วยกันใช่
คือ
อืม
ไหมคะก็คือเหมือนเหมือนโอเครู้สึกดีกับน้องคนนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจนวันหนึ่งที่วุ้นเคยมาออกรายการอาต๋อยแล้ววุ้นบอกว่า ต่อยวุ้นเป็นดาราได้ถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งวุ้นอยากมีธุรกิจของตัวเองเพราะวุ้นอยากโตขึ้นเพราะฉะนั้นวุ้นจะทำยังไงวุ้นเป็นดารามาทั้งชีวิตวุ้นไม่ได้มีความรู้เรื่องอื่นหรืออะไรวุ้นวุ้นจะไปไปแบบเริ่มต้นยังไงดีสุดท้ายวุ้นก็นึกถึงปุ๊กขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยปุ๊กก็เคยเหมือนแบบเกริ่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออเนี่ยแบบถ้ามีธุรกิจอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันได้แบบถ้าอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกับปุ๊กได้
อืม ใช่ อ่า อ๋อ
ก็คือคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้มีแบบรายละเอียดมาก
คือหนูอะทำงานกับพี่วุ้นใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าคุยกับพี่วุ้นอะ คือเขาอะคลิกคลิกมากคือเขาไม่ใช่แบบเป็นดาราแล้วแบบเข้าเข้าไม่ถึงแต่เขาพอทำงานกับเขาอะเขามีความเป็นพี่สาวน้องสาวอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
มันมีความสบายใจ
เขามีความแบบเหมือนที่หนูพูดไปเมื่อกี้คือเขามีความแบบเหมือนมีความเอื้อเฟื้อมีความใส่ใจ ก็เลยเรารู้สึกว่าเออถ้าทำงานกับคนเนี้ยมาเป็น
อืม
partner เราอะเราจะสบายใจมากเพราะว่าหนึ่งมันจะลดขั้นตอนต่างๆที่เราเป็นปัญหาของเราออกไปให้หมด
อ๋อ happy เลยที่จะทำ
ใช่ค่ะหนูแบบหนูร้อยเลย
ร้อยเลย
ใช่
แต่เธอไปชวนเขาเธอต้องร้อยอยู่แล้วไม่งั้นจะไปชวนเขาทำไมเสร็จมันเริ่มต้นยังไงครับ
ใช่ใช่เราร้อยอยู่แล้ว ก็คือปุ๊กอะตอนแรกอะที่วุ้นเคยบอกว่าคนต้องคิดว่าวุ้นเหมือนแบบมาทำธุรกิจเพราะว่ามีคนจ้างมาทำ
อืม
ตอนนั้นนะวุ้นแบบไม่ชอบคำนี้เลยเพราะว่า
ใช่
อืม
โหแบรนด์เราเนี่ยกว่าจะมากว่าจะมาเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็แบบคิดตั้งแต่แรกเลยทั้งสูตรทั้งชื่อแบรนด์ทั้งอะไรต่างๆเพราะว่าปุ๊กเขาเปิดโอกาสให้เรามาก
อืม อืม
คือปกติเนี่ยถ้าถ้าเกิดเป็นเป็นบางทีเนี่ยนักธุรกิจเขาเขาเก่งกว่าเราใช่ไหมคะบางเรื่องเขาก็อาจจะแบบเอาทุกอย่างมาใส่เราแล้วแล้วก็เรามีหน้าที่ในการแบบทำอย่างอื่นไป
อืม ใช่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 
แต่อันเนี้ยวุ้นไม่ได้อยากเป็นแค่เบื้องหน้าอย่างเดียวเบื้องหลังวุ้นก็อยากเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันอยากจะเป็นแบบ
อ๋อ
founder จริงๆอะค่ะที่ที่ที่เราอยากเป็นนักธุรกิจแบบนั้นวุ้นก็เลยคุยกับปุ๊กปุ๊กก็โอเคเปิดเปิดทางให้เราทำทุกอย่างให้เราคิดแล้วก็เปิดใจแล้วก็ช่วยกันคิดตอนแรกวุ้นไม่ได้คิดด้วยว่าต้องไปที่ไหนก็คือคืออย่างอย่างวุ้นเนี่ยบอกว่าวุ้นอยากทำโสมใช่ไหมคะปุ๊กก็ไปจัดการหาโรงงานทำทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะช่วยช่วยหาแล้วก็ชวนไปดูโรงงานปุ๊กบอกว่าปุ๊กยังไม่เลือกนะแต่พี่วุ้นต้องไปดูกับปุ๊กก่อนเพราะว่าเราทำด้วยกันใช่ไหมคะเราเป็น
อืม อืม เออ อ๋อ อ๋อ
partner กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่แบบคือเราให้เกียรติกันอ่ะเขาก็ให้เกียรติเราในการที่เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่แบบเออไปดูโรงงานเลยจริงๆไม่เคยคิดว่าต้องไปถึง
ใช่
เฮ้ย
ขนาดโรงงานเพราะว่าอ่ะเราเป็นนักธุรกิจคือเราเคยทำมาแล้วแหละเล็กๆน้อยๆแต่ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต
อ่ะ อืม
เราไม่คิดว่าขั้นตอนมันจะเยอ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 ะขนาดนี้
อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายเราสนุกกับมันจริงๆแล้วเขาก็เลือกของที่มีคุณภาพจริงๆไม่ใช่ว่าโหพอไปถึงแล้วเราต้องมานั่งแบบเฮ้ยหาที่ใหม่หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะเขาคือแบบหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เราจริงๆเพราะเขาไม่อยากให้เสีย
อืม อืม ไปหายังไงอ่ะ
คือ ต้องเล่าก่อนนะคะคุณพ่อหนูอะค่ะทำพวกแบบเกี่ยวกับเครื่องจักรอ่านำเข้าแบบพวกที่ประเทศเกาหลีแล้วเขาก็จะมีเอ่อเขาก็จะแบบส่วนพ่อเนี่ยเขาก็แบบเออลูกสาวอยากทำธุรกิจนะกับเพื่อนที่เป็นคนเกาหลีอะค่ะ
อ่า อ่า อืม
เขาก็ให้พาไปพาไปดูพอหนูรู้แล้วหนูก็เก็บซอสอ่าเก็บประสบการณ์มาแล้วหนูก็มาทำอ่าธุรกิจของหนูใช่ไหม
อืมอืม อืม อืม
พอหนูเริ่มแล้วหนูก็คัดเลยตั้งแต่อ่าหนึ่งถึงสิบโรงงานที่ดีที่สุดของเกาหลีแล้วก็จะเลือกเลือกแล้วเราก็ไปเลือกดูก่อนว่าอ่ะโรงงานนี้ผลิตอะไรอะไรอะไรแล้วผลิตมาสักพักเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์ของเราอะที่เราทำประสบความสำเร็จไปแล้วในในในครั้งก่อนเราก็เลยเอาเอาตรงนั้นอะมาทำตรงนี้คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือหนูกล้าพูดเลยได้เลยว่าแบบโรงงานเราอะ
อ๋อ
top จริง
กลัวไหมทำงานกับดาราว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่าว่า
ตอนแรกกลัวค่ะ
เออ
ตอนแรกกลัวกลัวมากคือหนูพูดกับพี่วุ้นบ่อยมากแบบพี่วุ้นพี่วุ้นจะทำจริงเปล่าอ่ะ
เออ
คือปุ๊กมันทุ่มเทมากเลยนะพี่ปุ๊กแบบจริงจังมาก
เออ กลัวไหมทำงานกับดาราว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่าว่า
ตอนแรกกลัวค่ะ
เออ
ตอนแรกกลัวกลัวมากคือหนูพูดกับพี่วุ้นบ่อยมากแบบพี่วุ้นพี่วุ้นจะทำจริงเปล่าอ่ะ
เออ
อืม
คือปุ๊กมันทุ่มเทมากเลยนะพี่ปุ๊กแบบจริงจังมาก
เออ เห็นบอกขู่ถึงขนาดที่ว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจจริงแล้วธุรกิจนี้ด้วยนะสามปีแรก
สามปีแรกอาจจะยังไม่ได้กำไร
อาจจะไม่ได้กำไรนะมีแต่ลงตังลงตังอย่าง
ใช่ ใช่
ใช่
เดียว
ใช่ใช่
ใช่
ได้ยินแล้วว่าไง
เราก็
พี่บอกสู้
เราก็สู้เพราะว่า
เหรอเหรออ๋อสู้สู้เลยเห
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะวุ้นอายุประมาณหนึ่งอะนึกออกคะคือคือเรารู้สึกว่าในวงการเราอะจะทำได้อีกกี่ปี
รอ เออ
คือวุ้นคิดถึงอนาคตมากๆเลยเพราะฉะนั้นวุ้นอยากทำธุรกิจแล้วแต่ว่าเราต้องยอมเสียนะเวลาเราจะลงทุนอะไรอะมัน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 อาจจะต้องเสียบางอย่างไปอย่างเช่นแบบสกินแคร์อันอื่นวุ้นจะไม่รับเลย
ครับ ครับ
วุ้นไม่สามารถรับจากที่ปกติคือปีปีหนึ่งแบบกวาดกวาดกวาดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก่อนที่จะทำเซวาก่อนทำหนึ่งปีวุ้นไม่รับอะไรเลยที่เป็นสกินแคร์ไม่ว่าจะแบบโอ๊ยเสียดายเงินจังเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเราอนาคตเราอีกยาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เลยไม่ได้รับสกินแคร์อะไรเลยแล้วก็มาทุ่มเทกับเซวาอย่างเดียว
อ่า เออ อ๋อ อ๋อ รู้เรื่องที่เขาไปบอกพ่อเขาหรือเปล่าครับว่าต่อให้ยังไงก็ตามต่อให้ต้องขายรถขายอะไรเขาก็จะทำถ้าครอบครัวไม่หนุนก็ไม่อย่าหนุนนะไม่แคร์นะเขาจะทำนะกับวุ้นเออ
อ๋อทำเอง เออเออใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่เคยเล่า <laughs> อ๋อเหรอคะ
พูดขนาดนั้นนี่พูดขนาดนั้นเลยบอกทำเพราะว่าเวลามาเจอคนคนหนึ่งที่มันให้ใจขนาดนี้มันมีความตั้งใจขนาดนี้ไม่รู้อะไรเลยแต่ยอมที่จะศึกษาตลอด
อืม อืม
happy
happy ค่ะ
happy คุยกันไปคุยกันมาจนเสร็จมัน
ใช่
ค่ะ
เกิดคำว่าเซวาได้ยังไง
คือคุยกับปุ๊กว่าอยากได้ชื่อสั้นๆจำง่ายๆและมีความหมายด้วย
อ้าวแล้วมันมีความหมาย
ยากมากเนอะ
มีความหมายว่า
ก็คือนะคือเวลาตั้งชื่อเนี่ยค่ะเขียนใส่กระดาษเลยเขียนช่วยกันเขียนแล้วก็แบบติ๊กหนึ่งสองสามผ่านไม่ผ่านเอาไม่เอาคือก็
มีความหมายค่ะ มีซาว่าโซเว่มีอะไรเต็มไปหมดเลยตอนแรกมีชื่อเยอะมาก
ใช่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 ซื้อเยอะมากจนชื่อเนี้ย
ติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออกจนมาจบที่
จนมาลงชื่อนี้
เออ
เซวาแปลว่าดอกไม้ของเกาหลี
ใช่ดอกไม้ชนิดหนึ่งของเกาหลี
อ๋อ
ใช่
วันนี้คุณออกตั้งหลายผมไม่เคยถามเลยนะ
ใช่ใช่เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแล้วมันเป็นสมุนไพรที่เหมือนแบบว่าอยู่ใน
วันนี้เป็นครั้งแรก
มันพอดีคือมันเป็นมันตรงกับคอนเซปต์พอดีอะค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
เออ
ค่ะ
คอนเซปต์ที่มันเป็นดอกไม้คือผู้หญิงทุกคนก็ชอบดอกไม้
ใช่ใช่ปัจจุบันจนมาถึงตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
เอ่อเกือบห้าตัวแล้วค่ะ
อืมในเวลาทั้งหมดกี่ปี
สี่
สี่ปีค่ะ
แล้วเขาพูดถูกไหมตอนแรกที่เขาบอกว่าสามปีแรกแทบจะไม่ได้ตังค์เลยนะหรืออะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย
พูดถูกแต่ว่าที่พูดผิดคือปีแรกก็พอได้ตังค์อยู่บ้าง <laughs> แต่วุ้นไม่ใช่
เหรอ อ่า <laughs> เขาเขาก็ไม่นึกไงเขาก็ไม่นึกทำแบรนด์เข้าไปจริงๆแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อย
คือ
อืม
ค่ะเหนื่อยไหมพี่วุ้นเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าแต่ว่าสนุกค่ะ
เหรอ
ใช่ happy happy
เหนื่อยแต่สนุก
happy กับผลที่มันมันมันตอบกลับมา
คุณทำงานกับคนแข็งแข็งคนพูดตรงๆแบบนี้ในขณะที่คุณเคยเป็นดาราแล้วคุณจะต้องทานโทษนะนี่เราในวงการเรา
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะดีกับเรามากแล้วพูดจาหวานล้อมหรือพูดหวานพูดอะไรมันรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ไม่แต่เขาก็เป็นคนที่แบบโอเคเขามีการพูดตรงกับเราใช่ไหมคะแต่ว่ามุมที่เขาน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหมคะมุมมุมที่แบบเป็นคนสวีทเป็นคนใจดีแบบคือคือเหมือนเวลามีอะไรเขาก็จะแบบใส่ใจแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนน้องสาวที่ปกป้องพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยคือความน่ารักของเขาอะมีเยอะ
อ๋อ อืม
ตอนตอนแรกที่แบบเฮ้ยเป็นคนตรงๆวุ้นเริ่มวุ้นวุ้นชอบแล้วเพราะวุ้นเป็นเพื่อนวุ้นก็เป็นคนแบบตรงๆชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยวุ้นรู้สึกว่าอันเนี้ย
อ่ะ ครับ ครับ
ภูมิดีดีใจไปเปาะหนึ่งเพราะว่าเราอยู่กับคนที่จริงใจเพราะฉะนั้นเราจะสบายใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านอกนั้นทุกอย่างเราก็ตอนแรกเราก็อาจจะไม่ได้ชินมากแต่เราเข้าใจไงเพราะว่าเพราะว่าเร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 าก็อยู่กับคนหลายแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบน้องตอนแรกน้องก็บอกเออพี่วุ้นพูดอย่างเงี้ยแบบโกรธน้องป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าไม่ไม่ไม่โอเคเข้าใจเพราะว่า
อ่า อ๋อ แล้วเวลาเขาบอกเราว่า
สุดท้ายเขาหวังดีกับเราไง
แล้วเวลาเขาบอกเราเขาจะทำงานจริงจังเขาจะตั้งใจจริงๆเขาจริงไหม
จริงค่ะ
เหรอ
จริง
อืม
คนมองวุ้นเขาแบบโอ้โหอ่อนยุบยาบแบ่บนั้น
ใช
จริงๆทำจริงๆเลยเหรอ
ทำจริงค่ะ
เหรอ
พี่วุ้นบอกว่าพี่อะแข็งแรงกว่าที่ปุ๊กคิดนะ
อ๋อเหรอ
แข็งพี่แบบสตรองมาก
แค่ลุกลุกพี่อาจจะอ่อนแอ
เออเออแต่พี่
ใช่
<laughs> ลุกเป็นผู้หญิง
แข็งแรงกว่าที่หนูคิด
ใช่
เขามีคำหนึ่งที่ติดปากเขาเลยที่เขาพูดตลอดตั้งแต่ต้นใครไปดูมันก็ได้แต่ไม่ได้พูดคำอย่างนี้ชัดๆแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดเขาจะทำอะไรก็ได้ให้มันติดปากคนไทย
อืมใช่ใช่
จำได้ไหม เคยพูดว่าอยากจะทำสินค้าอะไรก็ได้ที่ให้มันติดปากคนไทย
ใช่ ใช่ใช่
คำนี้มันติดปากแล้วตอนนี้ดีใจไหม
ดีใจมาก
เออ
<laughs> คือสมัยก่อนเราเป็น พอเราเป็นดาราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบหูยเจ้าของแบรนด์นี้เท่จังเลยอะมีแบรนด์ที่แบบคนรู้จักทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราจะเป็นแบบนั้นไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะคะแต่ว่าอยากนะแต่สุดท้ายพอมาวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบโหคนแบบอย่างเวลาแฮชแท็กขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมีเยอะมาก
เออ เออเออ เออ ใช่
เราก็เลยรู้สึกหายเหนื่อยค่ะ
เออ
อืม
ถึงวันนี้มาจนถึงตอนนี้ถามจริงๆนะถือประสบความสำเร็จไหม
เอ่อยังค่ะ
เหรอ
แต่ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจค่ะ
ยังต้องสู้อีกไหม
สู้อีกค่ะเพราะว่าอาต่อยคือสถานการณ์ตอนนี้คือ
สู้อีกค่ะ
ใช่ใช่
แบบ มันค่อนข้าง
เนี่ยอยากจะถามจังเลยแต่ไม่กล้าถามแต่ว่าคุณพูดขึ้นมาก็ดีสถานการณ์แบบนี้อย่างนี้กับเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ
มันต้องมีค่าและมีประโยชน์จริงๆสำหรับเขานะเขาถึงจะเขาถึงจะมองเรา
ใช่ใช่ใช่
ในเรื่องคุณค่าเรากังวลไหมวุ้นเส้น
ไม่ค่ะ
โอ้
เรามั่นใจของเราดี <laughs> ความมั่นใจ
แหมฉันชอบเธอฉันชอบเธอจริงๆสาบานนะท่านผู้ชมนะครับผมไม่มีเตรียมนะครับผมทำรายการไม่ได้ผมอยากจะรู้ว่าเขาคิดอะไรจริงๆ
<laughs>
ฉันชอบใจจริงเพราะเธอพูดคำนี้ตลอดเวลาว่าเธอมั่นใจเรื่องคุณค่าของเธอ
ใช่ใช่ใช่
ยังมั่นใจอยู่เช่นนั้น
ยังมั่นใจอยู่
อืม ดีมากเลยเรื่องคุณค่าแต่เรื่องของ การตลาดเรื่องของการงานเป็นไง
คือตอนเนี้ยนะคะสถานการณ์ตอนเนี้ยคือเราพูดเลยว่าเราสู้ไม่ถอย
เออ
สู้ไม่ถอยเลย
อุ้ยดีเออ
เราถึงแม้สถานการณ์ลำบากแต่เราก็ยังสู้เพราะว่า
ลำบาก
ถึง เราก็ต้องเรามีเป้าหมายเดียวอะก็คือทำให้แบรนด์เราอะ คือหนูอะเป้าไว้สูงคืออยากให้แบรนด์เราอะคือเป็นแบบ เหมือนติดหูติดตาคือพูดถึงเซวาเหมือนเป็นแบรนด์ที่แบบคนไทยรู้จัก
อืม
อืม
ทั่วประเทศ
เราก็อยากให้คนไทยยอมรับสินค้าของเราเพราะเราเราสองคนอะทำงานมา
อืม
เหนื่อยมากแล้วก็แบบตั้งใจทำแบรนด์เพื่ออยากให้แบบ ของเราอะทั้งคุณภาพแล้วก็ด้วยแบบความตั้งใจของเราอะให้ให้แบรนด์เราอะขึ้นแบบ เหมือนแบบประมาณว่าแบบ อย่างที่เราที่เราพูด
อยากที่ได้อยากได้คือคือเป้าเราอะถามว่าวันนี้ประสบความสำเร็จไหมบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย success คนรู้จักเยอะแยะมากมายแต่ว่าสิ่งที่เราสองคนอะวาดฝันไว้อะคือมัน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 ไปไกลกว่านี้
มันยิ่งใหญ่กว่านี้
มันยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่ค่ะ
พูดได้เลยไม่ต้องอาย
โอเค เฮ้ยก็เขินนิดนึง <laughs> แต่ว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ค่ะต่อยมันมันก็แบบสองปีแล้วอะที่มันมีทั้งโควิดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยยอมรับว่ามีผลกระทบอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ไม่แนวแบบเฮ้ยมีผลกระทบเราหยุดก่อนไหมหรืออะไรไม่เลยทำงาน
<laughs> ครับ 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 เออเออ
สู้
ต่อไม่เป็นไรเราเรามั่นใจว่าของเราตลอดชีวิตคนใช้ได้ตลอดไป
ใช่ค่ะสู้
อันนี้สำคัญมาก
ใช่
คือสินค้ามันต้องเป็นสินค้าคุณภาพมันต้องขายได้ทุกเมื่อตลอดเวลามันจะมากจะน้อยแล้วแต่
ใช่ ไม่ได้มาเป็นเทรนด์นะคะ
ใช่ใช่แต่ไม่ได้มาเป็นเทรนด์คือตั้งใจทำสินค้าซึ่งอยู่ตลอดกาล
อืมใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ทุกวันนี้สนิทกันมากไหม
สนิทมากค่ะ
มาก
มากมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่านิสัยไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
วุ้นเนี่ยชอบทานอาหารนกใช่ไหม นี่เขาพูดเขาพูดเธอทานแต่อาหารนก อาหารนกคืออะไรเขากินอะไร
ก็อาหารแบบพวกสุขภาพ
ผักผลไม้
ใช่
ใช่
กินนั่น
ค่ะ
เพราะว่า
กินนี่นิดนิดดูแลตัวเองสุดๆเลย
ผักผลไม้ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าต้อง balance
ส่วนเธอ
ก็จะแบบบ้านๆเลยผัดกะเพรา
บ้านๆอาหารไทยล้วน
ก็คือเวลาไปกับเขาเนี่ยคือปกติอะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวุ้นเป็นคนกินกินเยอะมากแล้วเวลาที่วุ้นต้องลดวุ้นก็จะ
ใช่
balance หน่อยวุ้นก็จะแบบพอกินน้อยแล้วเวลาไปเจอเขาอะเขาก็จะสั่งแบบ
ๆเออ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งหรืออะไรที่อ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะสั่งอะไรที่มัน
เออเออ เออเออ
balance ให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบโอเคสุขภาพดีพร้อมๆกัน
เออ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  อ๋อ
ก็เลยเลือกเลือกพวกอาหาร <laughs> อาหารนกมันคืออาหารที่แบบสำหรับคนสุขภาพพวกแบบธัญพืชพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง balance บ้าง
ใช่ มันแล้วแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองตอนไหนเราจะทำอย่างนั้นทันที
เราต้องมีดูแลตัวเองใช่อายุมากแล้วว่าต่อยมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
เนี่ยดูดิเป็น
ใช่
แล้วอะ
คนเป็นคนดีจริงๆนะเป็นคนที่แบบว่ามีมี
ค่ะ
discipline มากมีมีวินัยในตัวเองสูง
ใช่
ใช่ค่ะ
ในเรื่องนี้ เขาบอกว่าเธอจะไปไหนก็ตามให้เวลาเธอนิดนึงแต่บอกเวลานะเธอทำได้ตามนั้นจริงๆแต่เธอไม่เคยไม่สวยออกมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ป่ะฟุก
ใช่ค่ะ
เออ
หนูแบบชอบแซวพี่วุ้นแบบไม่สวยไม่ลุก
เออ
ไม่สวยไม่รู้
เออไม่สวยไม่ลุกเออ
ไม่สวยไม่ลุกนะ
แล้วเธอ
หนูลุกได้
อ๋อดูลุกได้ดูลุกได้ดูลุกได้นะครับ
หนูพร้อมหนูลุย
เออ
หนูพร้อมทุกสถานการณ์หนูไปได้ทุกที่เพราะว่าหนูแบบ เราเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆ
อืม
แต่พี่วุ้นคือเราไม่คือเราไม่เคยเห็นลุคแบบพี่วุ้นไม่สวยเลยพี่วุ้นพร้อมทุกสถานพร้อมทุกสถานการณ์แล้ว
อืม
แหม
ก็สวยด้วย
อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีมันก็จะแบบ มันก็ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เวลาสมมติแบบนัดกันไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเจอกันแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปุ๊กก็ชอบแซวตลอดว่าแบบทำไมต้องแบบขนาดนี้เราก็บอกว่า
เออเออ
ก็
มันไม่ได้อะ
ไปพม่าก็สวยมาก
มันเหมือนแบบ
เออ
เป็นนิสัยไปแล้วอะ
ไปพม่าก็สวยมากคือเรานัดกันไปไหว้พระใช่ไหมคะที่พม่าเราไปแบบพี่วุ้นสวยมากคือแบบ
ไปพม่าก็สวยมาก เออ
คือหน้าคือหน้าผมทุกอย่างคือเป๊ะ
อืม
เป๊ะมาก
หัวจรดเท้าเขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วแต่อันนั้นที่ที่พูดมาทั้งหมดยังไม่น่าภูมิใจเท่ากับคำนี้เบื้องหน้าและเบื้องหลังของวุ้นเส้นเหมือนกันหมดคือจิตใจดีมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอ
เขาพูด
ใช้
ขอ่บคุณนะคะจะร้องไห้
ใช่
รู้ไหมอันนั้นดีมากๆเลยต้องการอะไร
<laughs> ค่ะ
กับเซวายบอกผู้ชมอยากได้อะไร
จริงๆก็อยากให้ คือเซวาเนี่ยเราสองคนเนี่ยตั้งใจทำสุดๆแล้วคือไม่เคยถอยไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดพูดอีกครั้งหนึ่งวุ้นวุ้นวุ้นว่าตอนนี้ไม่ต้องมานั่งอธิบายแล้วว่าแบบเฮ้ยเราไม่ใช่แบรนด์ดารานะเราไม่ใช่หายไปนะคือสี่ปีมันตอกย้ำได้แล้วอะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยทำแบบมีคุณภาพจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่หยุดตรงนี้คือทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่เนี่ยเราทำให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆมาให้แบบผู้บริโภคแบบตอบโจทย์ผู้บริโภคขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
รอดูต่อไปเลยว่าวุ้นเนี่ยต้องการทำให้มันดีขึ้นอีกแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพราะว่าเราสองคนตั้งใจทำมากจริงๆ
ครับ ขอบคุณมากครับปุ๊กเหรอครับ
ปุ๊กก็อยากจะบอกว่าอยากให้เปิดใจกับแบบแบรนด์ไทย แบรนด์ไทยเพราะว่าแบบของเราอะที่เราเราทำเนี่ยเพราะเราทำด้วยความตั้งใจแล้วคุณภาพดีไม่แพ้กับแบรนด์แบบไม่แพ้กับแบรนด์สากลเลย
อืม
เพราะว่าเราใส่ใจจริงๆ
ดีใจมากเลยที่คุณทั้งคู่มานั่งอยู่ในรายการเราวันนี้เคยพูดกับวุ้นก็ตั้งนานแล้วพูดตั้งนานตลอดเวลา ใครมาออกกี่ทีก็จะพูดตลอดเขาคงได้ยินละว่าชื่นชมในตัวคุณและสิ่งที่คุณทำตลอดและอยากให้ประสบความสำเร็จอยากให้สู้ต่อไป
ค่ะ
อยากให้ แบรนด์ไทยอ่ะคำว่าไทยนี่ชอบมากอยากให้แบรนด์ไทยมันก้องฟ้าไปสู่โลกให้ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณจริงๆทั้งสองท่าน คุณวุ้นเส้นวิริธิภาภักดีประสงค์และคุณปุ๊กเบญจกิติเมฆแสน
ขอบคุณค่ะ
และภาพครับนี่คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณวุ้นเส้นวิริธิภาภักดีประสงค์และคุณปุ๊กเบญจกิติเมฆแสนขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการกับเรา แล้วก็ดีใจจริงๆนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วนักธุรกิจรุ่นใหม่
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวผมนะเพราะคุณเป็นเด็กๆคุณชอบมองว่าคุณไม่เด็กแล้วสำหรับผมยังไงคุณก็ยังเด็กและการเริ่มธุรกิจด้วยวัยแค่นี้เป็นเจ้าของธุรกิจและธุรกิจใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ยังเป็นเด็กสำหรับผมเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เป็นเด็ก
ค่ะ
คือความกล้าหาญ และกล้าสู้
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดสู้ มันยากมากในโลกยุคนี้
ใช่
ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณขอบคุณอาต๋อยมากนะคะ
ครับ
วันนี้มีเซวามาให้ด้วย
ขอบคุณมากครับ
ซึ่งนอกจากจะให้อาต๋อยแล้วเนี่ยวันนี้ก็มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าปกติมารายการนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆเลยอันนี้นะคะก็คือมีน้ำตบโสมนะคะน้ำตบโสมอันนี้มีพี่มดดำคุณตู่แล้วก็มีพี่หนิงเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็มีโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็มีเอ่อ เอช ไวท์เซรั่มอีกหกซองสามอย่างนี้ปกติ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแต่ว่าวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคาดีมากจริงๆนะคะก็คือถ้าอยากได้เนี่ยก็ search Google นะคะ Facebook ทุกอย่างเลย S E W A เซวานะคะหรือว่าเข้าไปที่ ไลน์ แอด เซวาไทยแลนด์ได้เลยเหมือนกันค่ะ
และอยากจะบอกนิดนึงนะครับนี่พูดความความลับให้เขาฟังได้ไหม
ได้อะไรคะได้ค่ะ
ได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะได้
ได้ค่ะ
เจ้าของคุยกันนะก่อนออกรายการพี่เธอรู้ไหมวันนี้ถูกมากจริงๆเจ้าของคุยกันผมฟังแล้วสงสารสงสารแต่ว่ายุคนี้เวลานี้สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่ต้องมีโปรโมชั่นหน่อย
มันเป็นอย่างนี้จริงๆชีวิตมันต้องสู้
ค่ะ
บอกอีกครั้งนะครับใครก็ตามนะที่ดูรายการอยู่ต้องสู้แบบเขานะฮะสู้แบบสองคนนี้ความสำเร็จนะมันจะได้หรือไม่ได้ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง อย่างน้อยมันนอนหลับใช่ไหมจริงไหมปุ๊กมันนอนหลับ
นอนหลับค่ะจริงค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงไหมวุ้น แล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อ่อนแออย่างที่เคยเราเห็นกันนะฮะเธอบอกแล้วเธอแข็งแกร่งกว่านั้นอีกขอบคุณมากคุณวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์และคุณปุ๊กเบญจกิติเมฆแสนครับ
ทำดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ